เส้นทางนักเลง ถ้าแปะแล้วแบบมีตัวอะไรโผล่มาข้างๆอย่างเงี้ยแบบ นี่เส้นทางจอมขมังเวทเราจะติดที่นี่ นรสิงห์ หัวใจกล้าแกร่งดังภูผา
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เฮ้ยพูดถึงนักเลงนี่ทุกคนมีอะไรจะมาอวดคือน้ำหนึ่งอะซื้อสาหร่ายมาใช่ปะซื้อขนมมาแล้วเขาแถมอันนี้ เส้นทางนักเลง มันคือรอยสักมันคือรอยสักของนักเลงมันคือเส้นทางของจอมขมังเวท แล้วคือมันมีรูปมังกรกับรูปอันนี้อันนี้คือสิงห์ใช่ไหม คุณลูกค้าคะดูหน่อยค่ะมันเป็นสิงห์ใช่ไหม แล้วมันมีรูปมังกรกับรูปสิงห์น้ำหนึ่งเลย <laughs> น้ำหนึ่งเลือกรูปสิงห์เลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นนักเลงเมืองสิงห์อะเราจะไปแปะของรูปมังกรไม่ได้เว้ยเราแบบเราเป็นแก๊งสิงห์อะเธอแก๊งมังกรเราแก๊งสิงห์ <laughs> แล้วมันแบบสิงห์สักยันต์ด้วยนะภาษาอะไรสักว่าอะไรไม่รู้ทุกคนเคยเห็นพวกรอยสักป่ะที่แบบว่าเวลาเราไปสักภาษาต่างประเทศอะสมมติทุกคนไปสักภาษาจีนอะไปเที่ยวเมืองจีนแล้วแบบสักภาษาจีนอะไรเงี้ยหรือคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วสักภาษาไทยแต่ไม่รู้ความหมายว่าแปลว่าอะไรอะบางคนได้แบบมาไทยแล้วก็สักใช่ไหมเข้าร้านสักแล้วก็แบบว่าเอ้ยเห็นคำเนี้ยอักขระเนี้ยมันเท่ดีแต่พอสักออกมาแล้วแบบเป็นคำว่าแบบข้าวมันไก่ทุกคนเคยดูไหม <laughs> หรือไปสักภาษาจีนแล้วมันแปลว่าแบบแปลว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยภาษาอะไรอ่ะมีใครอ่านออกไหมสรุปเป็นคำว่า <laughs> กะเพราไก่ไข่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาวไม่ซุกนะมันหรือมันเป็นอาคาถาอาคมอ่ะคือถ้าแปะเรายังไงอ่ะหรือถ้ามันเป็นอาคมแบบเป็นคาถาอาคมจริงๆอ่ะถ้าแปะแล้วแบบมีตัวอะไรโผล่มาข้างๆอย่างเงี้ยแบบ <laughs> น้ำหนึ่งที่กำลังอธิบายกับปีศาจว่ามันมาได้ยังไง <laughs> ติดเลยได้ติดเลยนี่เส้นทางจอมขมังเวทเราจะติดที่นี่ อ๋อเจ็บ แบบนี้เอ้ยน้องนิชา แปะโชว์เอ้ยน้องนิชารู้ไหมว่าอ่านว่าอะไร <laughs> เส้นทางนักเลงเมืองสิงห์ต้องใช้น้ำอ่ะใช่ไหมแล้วมันต้องรอนานไหมอ่ะคือไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วอ่ะนี่มันมาจากสาหร่ายยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อซีริเกะ <laughs> นี่นะคะใครอยากไปซื้อตาม นี่ค่ะมันแค่แต้มๆป่ะหรือว่าต้องเอาละลาดโอ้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  แปะแล้วฟันแทงไม่เข้า อ้าวแล้วว่าต้องไว้กี่นาทีอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ เขามีวิธีการติดอยู่แต่ว่า มองไม่เห็น30 วินาทีให้มันชุ่มชุ่มแล้วคุณพี่ดูแขนสิคะน้ำจะท่วมห้องแล้วค่ะคุณพี่ <laughs> ชุ่มแล้วเอาให้ทั่วทั่วแล้วอีกนี้ก็อาบน้ำแล้วนะนรสิงห์ หัวใจกล้าแกร่งดังภูผาทุกคนรู้จักนรสิงห์ไหม ทุกคนรู้จักนรสิงห์หัวใจกล้าแกร่งดังภูผาไหม <laughs> แปะแล้วหนังเหนียวเคี้ยวไม่ออกเคี้ยวไม่ออกเลยอะพอแปะปุ๊บชาวีก็จะกัดไม่เข้าละไม่เข้าน้อยนะเข้าเยอะเลย <laughs> เคี้ยวจมไม่ได้นับด้วยอ้าวกี่นาทีแล้ววะ <laughs> กี่วิแล้วกระดาษยังเปียกเปียกไม่ทั่วเลยมันทั่วแล้วถ้ามันพังนะเราจะตามไปบ้านเธอเราจะไปให้เธอซื้อใช้ให้เราใหม่ ต้องลองให้ชาวีแง้มเราไม่ต้องร้อนวิชาขนาดที่รักเราใจเย็นๆ <laughs> เอาเลยนะครบแล้วเอาออกช้าๆช้าๆหรอช้าพอไหม เฮ้ย มันเฟี้ยวทุกคนมันเฟี้ยว ดี เฮ้ยมันแบดบอย แล้วลูกคือไม่ได้มินิมอลเลยนะเป็นลูกแบบสักยันต์อะ เส้นทางนักเลงมือสิงรอยสักแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บไปน้อง เป็นนักเลงหน้าใหม่แห่งสิงห์บุรีใครอยากเจอนะครับไม่ต้องเจอครับ <laughs> นิชาสนับสนุน <laughs> นิชาก็ไม่ห้ามพี่เลย เลิศมันเลิศอยู่นะเบ่งกล้ามหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะน่ากลัวเกินไปป่ะ อุ้ยเบ่งมันฝั่งนี้มันไม่เห็นอะมันไม่เห็นรอยสักอะ เป็นไงใหญ่โตมโหฬารกล้าม <laughs> เอาลงเถอะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเปิดโชว์ไว้แบบ เปิดตัวซิงสิบอย่าลืมซื้อไปฝากเพื่อนๆแปะด้วยนะ มันจะ bad boy กันหมดนะมันจะ bad girl นะมันจะ <laughs> swag แกเกินไปหรือเปล่าล้างออกยากนะฮะหรอมันล้างออกยากหรออ่ะทำไมเพิ่งพิมพ์อ่ะ <laughs> กักตัวทำอะไรบ้างเจ๊ก็เรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเนี่ยมานั่งแปะรอยสักอยู่ได้ไง <laughs> เลี้ยงหมาเลี้ยงหมูหมากาไก่ขอ3แอคคู่กับรอยสัก อันนี้เหรอเฮ้ยมันต้องเป็นแบบโหดๆนะ1 2 3 นิชาบอกว่าติดทนนาน2 ปีเลย เอ๊ะ คือเขาไม่ทำสาหร่ายแล้วหรอ นี่เขาไม่ทำสาหร่ายแล้วหรออ๋อเขาว่าลงทุนกับรอยสักใช่ไหมเอากระดาษทรายขัดก็ออก เป็นความคิดที่ดีนะ โหดมากแต่ปากแดง เอ้า ปากแดงนี่ไม่ใช่สีลิปจ้ะที่รัก ปากแดงนี่คือเลือด เส้นทางนักเลงมันต้องมีเลือดเป็นองค์ประกอบ รอยสักยาว8 เมตร เหลท่อ โอ้เหลท่ออะไรเป็นลูกสิงอยู่นะ ถ้าจะให้เหลถ้าจะให้แบบดูสแวงแกต้องแบบใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นลูกสิง <laughs> ยังไม่เป็นแม่สิง ยังไม่เป็นพ่อสิงเราเป็นลูกกระจอกกันเราค่อยๆเติบโตเราเป็น baby รอยสักนี่คือ baby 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 นักเลงเมืองสิงห์ <laughs> เพลงบางระจันมาเลย <laughs> มีขายมีเจแบบใหญ่ๆหนูเคยเห็นใช่ แต่เราก็ไม่ต้องซื้อมาก็ได้เนาะเราก็ไม่ต้องลองทุกอย่าง <laughs> เราลองทุกอย่างไม่ได้ <laughs> เราจะเหนื่อยถ้าเราลองทุกอย่าง หรือเช่นอันนี้จริงๆเราก็ไม่ต้องลองก็ได้นะเนี่ยลูกสิงเนี่ย baby สิง baby lion นี่เราไม่ต้องลองก็ได้ไม่ใช่ lion นี่เอ้ยทำไมมันลอกอ่ะโชว์แม่เลยได้เลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้แม่ <laughs> อะไรมีใครจะไปฟ้องครูปิ่มนี่ครูปิ่มครับนอนอสักครับ เส้นทางนักเลงไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว <laughs> ลายเด้ง <laughs> ซ้อมตื่นน้ำหนึ่งศิษย์อาจารย์คง อาจารย์คง เส้นทางนักเลงจบได้เมื่อลายเด้งมาไม่วันนั้นนะคือง่วงอยู่แล้ววันนั้นคือแบบเฮ้ยมันดึกแล้วมันง่วง ร้องไห้เลยไม่ได้ร้องคือพอเข้าไปอย่างเงี้ยเราแสงมันวูบวาบวูบวาบอะสักพักผนังมันจะขาวเกินแล้วมันจะแบบ <laughs> มันจะแยงตาแล้วฝนน่าจะใกล้ตกแหละมีเซนส์น้ำมูกไหล ทุกคนรู้จักหมอปลาไหมเวลาเขาไปแล้วเขาไปเจอแบบเจอสิ่งลี้ลับเขาจะแบบว่าเขาจะอาเจียนเขาจะน้ำมูกไหลอาเจียนอะไร น้ำหนึ่งก็เหมือนกันถ้าน้ำหนึ่งมีสัมผัสพิเศษ <laughs> แต่หมอปลาเวลาถ้าเขาไปแล้วเขาสัมผัสได้เขาจะโอ้พุ่มแย่พุ่มแย่ตอนนี้พุ่มแย่แล้วพุ่มอ้วกโอ้เขาจะอ้วกอะไรทุกคนเคยดูเปล่า <laughs> เป็นภูมิแพ้เปล่าใช่ค่ะเป็นภูมิแพ้แหละแล้วพอยิ่งมาเป็นภูมิแพ้แล้วก็ยิ่งแบบอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดก็เอ๊ะไอ้ฉันหายใจไม่ออกอันนี้ฉันไม่ได้กินอาหารออกเป็นภูมิแพ้ <laughs> แบบอยู่ดีคัดจมูกไงแบบเอ๊ะ ฉันหายใจไม่ได้ฉันหายใจไม่ได้คัดทุกวันอยู่แล้ว <laughs> เวลาเจออากาศเย็นๆหรือว่าเราฝนตกอะไรก็คือจะคัดจมูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ และที่ว่ามันจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสั้นหรือมันไปจะเบลอไปจานเยอะมาระวัง